โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไปเรื่องทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนไปเว็บนี้เลยนะผมก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวต้องสมัครก่อนนะผมก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่พาโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็วิธีการสมัครเว็บนี้ผมก็ง่ายนะด้านบนจะเป็น user บรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับ password นะครับผมแล้วก็ user นะครับผมทุกคนโอเคกดสมัครสมาชิกเลยครับผมพอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะผมก็ตอนนี้นะผมก็เข้ามาอยู่หน้าเว็บนะครับผมก็โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะครับผมเติมเงินนะครับผมเติมเงินรับเครดิตคูณ2นะครับผมเติมครบ299ก็ได้เครดิตคูณ2นะครับผมสมมติเติม300ก็ได้600นะครับผมก็เติม500ก็ได้1,000เลยนะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนโอเคก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันมีอะไรที่แบบ น่าเล่นมากๆน่าเล่นบ้างครับทุกคน นี่ฮะก็จะมี ID ที่แบบน่าเล่นมากเลยนะทุกคน มี ID RV ด้วยนะทุกคนก็มาทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยครับผมไปดูวิธีการเติมเงินนะครับสำหรับวิธีการเติมเงิน เว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบสองหัวนะทุกคนสำหรับใครที่แบบเติมสองหัวไม่เป็นก็สามารถดูคลิป ใน YouTube นะผมก็ไปดูคลิปใน YouTube ได้นะตอนนี้มันยังดูไม่ได้นะครับสำหรับไออันนี้นะทุกคนตามนั้นนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้อง <coughs> ทำอะไรที่สองหัวแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูเติมโค้ดก่อนละกันนะทุกคนสำหรับวิธีการเติมโค้ดนะครับผม สำหรับวิธีการเติมโค้ดก็ไปที่เติมโค้ดด้านบนนะครับแล้วก็มา นี่ฮะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะทุกคนก็ทุกคนก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะทุกคน นี่ฮะ DID 7458ทุกคน กดได้เลยครับนี่ฮะ โอเคพี่ได้80ครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคก็ นี่ครับผม80ครับผมก็ตามนี้เลยนะทุกคนว่าเดี๋ยวนี้80มันทำอะไรได้บ้างนะทุกคน มันทำอะไรได้บ้างครับก็จะมีสายนักแข่งกับสายไฮไลท์นะทุกคนนี่ฮะ โอเค จัดเลยครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ID แล้วก็ password นะครับผม เป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนก็ไปดูกันครับ โอเคผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ID สายนักแข่งนะทุกคนก็ นี่ฮะก็จะมีเสื้อนักแข่งแล้วผมจริง นะครับผมแล้วก็มี หมัดไฟแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7นะทุกคนเป็นปืน UMP นะครับผม UMP เลเวล7นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีท่าเต้นแบบนี้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ ID แบบนี้ผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนนะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็เดี๋ยวนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเจอกันครับ